เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกม Lords Mobile อีกครั้งหนึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ผมโคตรติด <laughs> เป็น VP7 แล้วครับผมไม่เคยเติมตังค์เลยบอกไว้ก่อน นะครับเล่นแบบเล่นเองล้วนๆทุกอย่างนะครับ โอเคเกมนี้ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยนะครับคุณจะได้ VIP นั่นเองถ้าแต้มที่เต็มปั๊บคุณก็จะได้ VIP นะครับเอาไว้แบบเป็นของตัวเองนะครับผมลองเดี๋ยวผมลองซื้อนะฮะผมขาดอีก 2,000 แต้ม 2,000 แต้มซื้อนี่ก็ 2,000 1,000 แต้ม 1,000 อัน 1,000 เดี๋ยวผมลองซื้อดูแต่ผมว่าผมเนี่ยได้ VIP โดยที่ไม่ต้องเติมไปเลย นะครับ ดูครับผมนี่ผมเป็น VIP 8 แล้วครับผม นี่ผลประโยชน์มีอะไรบ้างเร่งความเร็วนะครับ เร่งความเร็วเพิ่มมา21 นาทีนะครับ เนี่ยก็ได้อะไรที่แบบเยอะขึ้นถ้ามี VIP สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ผม VIP 8ก็ยังอยู่นะตอนคือคุณเก็บอีกไม่เท่าไหร่ไม่ได้แบบเก็บปั๊บมันจะเริ่มศูนย์ใหม่นะเว้ยไม่เริ่มใหม่ครับจะอยู่คะแนนเท่าเดิมนั่นเองประมาณนั้น นะครับนี่ผมก็เป็น VIP 8 แล้วผมไม่เคยเติมจริงๆนะครับตอนนี้ผมทหารผมโดนตีอีกแล้วโอ้โหแบบทหารผม 2-3 หมื่นคนอะแบบ 2-3 หมื่นคนนี่ ธนู 20,000ม้า 10,000 อาวุธ 10,000 นักดาบ 10,000 อะไรอย่างเงี้ยประมาณ 20,000 30,000 แต่ผมโดนตีอีกแล้วอะคือไม่ผมไม่สามารถที่จะทหารผมจะแสนหนึ่งสักทีไอ้บ้าเอ้ย จะ100,000สักทีกับเขาได้บ้างไหม นะครับ ไม่เคยจะ100,000ได้เลยโอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บครับนะอย่าอัพที่เวล12ครับผมจะอัพปราสาทถึงเวล13ได้โอเคแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวจะมี รับของก่อน วันนี้ฮะเราจะมาล่าสมบัติกันนะครับผมยังไม่มีผมอยู่กิวต่างประเทศอยู่นะตอนนี้ผมอยากอยู่กิวคนไทยกิวคนไทยอยู่ที่ไหนกันช่วยบอกผมทีนะครับน้องบอกว่าพี่สร้างกิวกันเองเลยสร้างกันเองเลยพี่ผมไปอยู่ด้วย คืออยากสร้างครับอยากสร้างมากแต่ตอนนี้ไม่รู้ตัวเองไม่รู้เราจะไปอยู่พิกัดอะไร นะครับ โอเคนะครับถ้าใครจะมาอยากมาอยู่ก็ พิกัดเหรอ จะบอกยังไงดีนะครับก็บอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมไปอยู่แล้วกันนะครับแต้มย้ายกิวก็พร้อมหมดแล้วนะครับคือสามารถ ซื้อของย้ายเมืองได้เลยของผมนะ อยากย้ายเมืองโคตรๆไม่อยากอยู่นี่แล้วแบบ เหมือนโดนลุมตีอะครับ โดนลุมตียังไง เดี๋ยวผมให้ดูครับผมเดี๋ยวไปออกอาหารด้วยนี่ฮะเลยตรงนี้หน่อยครับผมจำได้เลยครับผมมีแก๊งกิวใหญ่ๆนี่ อยู่บนเกาะครับ นี่ ใครไปสู้เขาได้ ผมนี่ฮะแล้วก็เนี่ยกิวเขาอยู่ใกล้กันมาก RS เนี่ยฮะกิว RS นะครับผมนี่ก็มีสิทธิ์ที่โดนตีอีกไม่นานเนี่ยนี่ก็ RS นะครับกิวผมนี่ จะรอดหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับแถวนี้ RS เยอะมากนะครับ โอเคผมขอเก็บ ตอนนี้ผมของไม่เต็มเยอะมากนะครับผมขอเก็บหินเพิ่มแล้วกัน หินตรงนี้180,000นะผมยัดไปเลย ยัดไปเลย180,000ครับผม หุ้ยทหารเราแค่160,000ครับผมได้แค่160,000เสียใจนะครับโดนตีทุกครั้งเลยน้ำเบอร์มาร์กที่ผมต้องมานั่งโดนรับวิเคราะห์คนเดียวโอเครับเคราะห์คนเดียววิจัยนะครับผมค่านี่ค่าลดเงินครับผมในการสร้างทหารนะครับผมลดค่าสร้างโอเค guardian ตั้ง 0.15 0.5% โอเคเราสร้าง guardian บ่อยมากครับผมเอาไว้ลดครับ วิจัยนี่ควรวิจัยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะทุกคนควรวิจัยกับดักก็ควร ใช้นะครับเผื่อเวลาพวกศัตรูมาบุกพวกเรานะครับเราจะได้ใช้กับดักเนี่ย เอาไว้แบบขัดขวางเขานะครับให้เขาเนี่ยมาบุกเราได้ช้าลง โอเค ก็ตอนนี้น่าจะอะไรก็หมดแล้วนะครับก็ อันนี้ครับผมไปบอกว่าตรงนี้คือที่ เก็บทหารครับผมแบบ เวลาคนมาโจมตีบ้านเราทหารเราจะได้ไม่ต้องตายนะครับเวลาเราแบบเราไปนอนไม่ได้ออกไปหาอาหารอย่างเงี้ยนะครับเอาบกเก็บไว้นี่ก็เป็น arena นะครับที่แบบเราต้องเอามาสู้เดี๋ยวเราลองสู้ดูนะครับจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับโอเคลองแล้วกัน จัดไป guardian ครับผม ตัวฮิวครับ แล้วก็ตัวน้ำแข็งนะเพื่อแบบให้ skill นี้แข็งแล้วก็นี่ครับผมโอเคน่าจะพร้อมทั้งหมดครับ ลุยครับ มา ลุยลอย Attack บวก15นะครับ Defense โอ้โหเขาทีมเดียวกับเราเลยโอ้โหเรา guardian เราตายไปแล้ว โอ้โห บาดเจ็บอย่างหนักหน่วงเรียบร้อยครับ เราสู้เขาไม่ได้ โอ้โห จะโหดไปไหน พระเจ้า เราสู้เขาไม่ได้ครับพลังเขาสอง พลังเขาเท่าไหร่โอ้ที่หนึ่งเหรอ ไม่สู้แล้วกันครับ ขอร้องผมไม่สู้แล้วกันครับ โอเควันนี้จะมาหาชุดนะครับทำไมถึงต้องหาชุดนะครับก็เมื่อกี้แหละครับสู้เขาไม่ได้ไงเราจะไม่หาชุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทหารของเราเนี่ยชุดยังไม่ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่มนะครับโดยการที่มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากคุณจะทำดาบเวล30ไหมอุปกรณ์เวล30เหลืออะไรไหมคุณจะทำดาบคุณก็ คราฟดาบนะครับผม นี่ดาบเวล15นะครับผมแต่เราจะใส่พวกนี้ได้นะใส่ได้เหมือนกันนะครับผมก็ใส่เหมือนกันนะครับโอเคเราจะสร้างอันเนี้ย เฮ้ยอันนี้ไม่ครบว่ะเพื่อนมันต้อง รวมหล่อรวมหล่อรวมไปเรื่อยอันนี้หล่อรวมครับผมนี่เราต้องเก็บนี้ได้4อันแล้วเก็บนี้4อันมารวมอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นอะไรที่ยากพอสมควรนอกจากเราจะเอาดาบแบบ ต่ำๆนะครับแบบใช้ดาบต่ำเอาเราเพิ่งหล่อรวมไปชิบหาย โอเคเนี่ยสมมติอันเนี้ยมันต้องการดาบเนี่ยดาบเขียวเราไม่มีเนี่ยเราต้องไปหาไอ้เจ้าเนี้ยมาเพื่อทำดาบเขียวนะครับไอ้ตรงนี้หาจากไหนล่ะอ้าวชิบหายแล้วคือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับลงมันไปเรื่อยๆอ่ะเขาแบ่งคืนได้ด้วยอันนี้ก็ดีครับผม โอเคอย่างนี้แบ่งคืนเราก็เอามา คราฟดาบเขียวได้นะครับโอเคอันนี้ก็หาไม่ได้อีกแล้ว ทำยังไง เอาแบ่งคืนครับอะไรประมาณนี้นะครับแบ่งคืนได้นะครับแต่เปอร์เซ็นต์ก็จะได้ของคืนน่าจะน้อยกว่าแหละ นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองแบ่งคืนสิ แบ่งคืนเอ้ยไม่โดนหักแต้มไม่โดนอะไรด้วยครับโอเคแล้วก็สร้างดาบขึ้นมาครับ แล้วเราก็ใช้วัสดุ วัตถุดิบเร่งครับผมเพื่อจะให้มันไม่เสียเวลาในการที่เราจะทำคลิปโอเคผมหล่อรวมดาบครับผมให้เป็นสีเขียวใช้เวลา9นาที เราใช้ที่ผมที่เร่งเวลา10นาทีเลย คลิปเราก็ได้ดาบแล้วครับผมเสร็จแล้วจะทำดาบฟ้า ทำไปครับผม18นาทีใช้ไอ้นี่เลยครับผม15นาทีเรามีอยู่ต้อง20อันนะครับผมแล้วก็ใช้อีก3นาทีแล้วก็ใช้อีก1นาทีผมเพื่อเป็นการเร่งเวลาให้เสร็จเสร็จทำไงต่อผมจะใส่สีม่วงเลยไหมยังครับไม่เทพขนาดนั้นนะครับโอเคใส่ครับ นี่ทีนี้เราก็มีดาบสีฟ้าแล้วครับผมนะฮะต่อไปนะเป็นรองเท้าครับ รองเท้าเราจะสร้างใหม่รองเท้าสร้างใหม่ อันนี้ขาดอะไร วันนี้เรามีให้ผมเยอะอยู่ฮะโอเคครับไปเลย นะฮะแล้วใช้4อันได้เป็น1ต้องหูยากนะจะได้เจ้านี่มา1อันนะครับ แล้วขอ อับดุลเอ้ย โอเคเราจะทำแค่พวก รองเท้าเนี่ยถูกๆแล้วกันนะครับเราคงไม่ทำอะไรแบบหรูหราอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับมันแพงไป ฉันต้องการแบ่งคืนขอของฉันคืน โอเคแบ่งครับ โอเคแล้วก็อันนี้หาจากไหนฮะน่ารวมได้แล้ว ใช้10นาทีนะเพื่อหยุดโอเครอ18วิครับผมไม่อยากเปลือง1นาที นะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับผม โอเคจัดไปเลยครับ นี่นะฮะเราก็จะ วาร์ป แล้วก็ครับ คือเราจะอัปเกรดไหมคือตอนนี้เรามีแล้วคือเรามีสีธรรมดาครับผมแต่เราเนี่ยจะทำเป็นสีอื่นก็ได้อันนี้ก็มีแบบฝังของลงไปได้ฝังพวกอัญมณีบวก attack อะไรก็ว่าไปวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชุดนะครับโอ้โหโคตรติดพระเจ้าเกมนี้ เสบียงนะฮะนี่ก็คือส่งเสบียงไปให้เพื่อนเพื่อนในกิลเราอะไรเงี้ยแบบเผื่อเพื่อนขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยผมเสบียงเราเยอะเกินอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับเพื่อจะได้แบบ สมมติเพื่อนโดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็ส่งเสบียงไปให้เพื่อนเพื่อเพื่อนจะได้มีของใช้นะครับผมเป็นกิลอะไรที่ดีเช่นไร โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องชุดต่อนะครับ โอเค ผมจะยังไม่ใส่ชุดนี้นะครับผมต้องอัปเกรดเพิ่ม นะครับผมโอเค เราเอาไปสีเขียวครับ อัพเลย เรียบร้อยครับเร่งเวลา 20 นาที ใช้ 15 นะครับผมแล้วก็ใช้ 5 นาทีใส่ลงไปรอ15 วิไม่รอละขี้เกียจรอ นะครับแล้วก็นี้มีไหมมีไหมไม่พอ นะครับก็เอาแค่สี นี้ใส่ไปก่อนแล้วกัน โอเค ใส่สีเขียวไปก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมคือมันต้องถึงเวล17นะครับอัปเกรด เวิร์กช็อปนะครับเวิร์กช็อปอันไหน เวิร์กช็อปน่าจะเป็นไอแถวๆนี้นะผมก็จำไม่ได้ อันนี้ใช่เวิร์กช็อปไหมอันนี้ไม่ใช่ เอา วะเวิร์กช็อป อยู่สายนี่ฮะเวิร์กช็อปอัพเป็นเวล17ครับแต่เราอยู่แค่เวิร์กช็อปเราอยู่แค่เวล11นั่นเองนะครับก็ยังไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปหาเสบียงเพิ่มนะผมในการที่เราเนี่ยจะ นี่คือบอกทรัพยากรเราจะไปหาของโดยการตีพวกนั้นแหละเราจะไปหาฮีโร่ใหม่ด้วยแหละครับ จริงๆแล้วเราจะไปหาฮีโร่ใหม่นะครับฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่อะไรครับ ลำแสงสีเลือดนะครับโอ้โห น่าจะเป็นตัวที่แบบดูดเลือดหรือเปล่าอยากได้จุงนั่นก็ลุยเลยครับ อยากได้ต้องลุยครับ เราควรจะทนน้ำแข็งไว้นะครับจริงๆแล้วนะครับมันจะได้แบบธนูตัวธนู อ่ะตัวนี้ออกครับผมจะเอาตัวน้ำแข็งไปแทนเมื่อกี้ได้จัดผิดแหละเลยแพ้ โอเคครับผมไป ลุยครับ ก็บอกแล้วเกมนี้เป็นเกมที่หนุกนะผมแค่มาถึง part ที่3แล้วนะครับผม part ที่3แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับไม่ fake ไม่โกหกจริงๆมันเป็นคือเล่นมาหลายเดือนแล้วอ่ะคือต้องการแบบ อยากจะรู้ว่ากิวคนไทยอยู่ที่ไหนกันนะครับผมอยากอยู่กิวคนไทยอยู่กิวเดียวกันเองนะแข่งล็อกนะผมเพื่อจะให้ข้างหลังเนี่ยไม่สามารถตีหลังเราได้แล้วก็รีบตีให้ตายผมแล้วก็ตีข้างหน้าต่อนะครับผมแล้วก็ จัดไปครับผมคิวด้วยครับผมน้ำแข็งผมจะตายแล้วครับคิวครับ โอเค พายุใส่พายุไป พายุไปนั่นเรียบร้อยครับการเดียนลุยนำหน้าการเดียนคือตัวแทงครับผมเรียบร้อยครับเคลียร์อย่างง่ายดายสบายเบอร์ part ที่แล้วเคลียร์แทบไม่ได้เลยครับผมเหมือนว่าแต้มเราน้อยมากนะครับผมในการที่เราจะไปเคลียร์ธนู โอเคปล่อยพายุทรายปล่อยน้ำแข็ง โอเคครับผม โอเคฮิวครับผมอุ้ยฮิวไม่ทัน พระเจ้าผมฮิวไม่ทันครับ ไอ้บ้าเอ้ยเราฮิวไม่ทันเหรอนี่ โอ้เสียทหารไปหนึ่งคนครับแย่มากโบส ทำไมเจ้าไม่ปกปักรักษา คนในทีมลอย อย่างไงมันช่างแย่เหลือเกินเฮ้ยทำไม่ตายมาแล้ว ตัวอะไรอะโอ้โหโอ้โหกดรัวผมสามท่าก่อนที่จะตาย โอเคฮิว โอ้โหเกือบไปแล้วเมื่อกี้มันเดี๋ยว skill burst อะไรสักอย่างแบบทำให้เราหยุดนิ่ง อยู่เฉยๆ เร็ว เร็ว skill ลบอะไรก็ได้ฮิวไม่ทันอีกแล้ว โดนหลับครับ เอาละครับผมมีแววแพ้ครับมีแววที่จะแพ้สูงครับ โอเค Guardian อย่าเพิ่งตายลูกพ่อ Guardian อย่าเพิ่งตายน้ำแข็งล็อกขาไว้ ดีมากเรียบร้อย Guardian รีบสอยเรียบร้อยชนะครับผม เสียไป2ตัวพระเจ้า มันเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ไม่ทันครับผมไม่เป็นไร ก็ได้แหวนมาครับถือว่าสมน้ำหน้าคุณ <laughs> สมนาคุณ มากๆโอเคได้แหวนมาเนี่ยอยากจะรู้แหวนได้ใส่อะไรได้ นะครับ โอเค แหวนเราได้ยังใส่ไม่ได้ชิมิ มีการเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนฮีโร่เปลี่ยนตัวฮีโร่หรือเปล่า นะครับจริงๆอ่ะเรามีหินเราควรเอาหินไปยัดใส่ดาบเว้ย ถอดก่อนครับ โอเค เราจะดูครับผมแล้วก็ฝังครับ ฝัง attack ลงไปครับผมดาบฝัง attack ไปครับ แล้วก็ขอฝัง attack อีกเม็ดหนึ่งครับผม ขอฝัง นี่ลงไปครับแล้วก็ defense น่าจะเหมาะการที่ต้องมาใส่ชุดนะครับ อัปเกรดเลยได้ไหม เป็นสีม่วงเลยเหรอจะโหดไปใส่ โอเค ถือว่าเราใส่ไปเลยนะครับผม โอเคแล้วก็มีดาบอีกเล่มหนึ่งครับดาบเล่มนี้จริงๆอ่ะเราควรที่จะเอามัน มาทำเอามาใส่พวก defense นู่นนี่นั่นนะครับ ดูแล้วก็น่าจะไม่ได้ใส่อะไรเลย น่าจะอัปเกรดได้ด้วยนะครับ นะครับก็ขอฝังแล้วกัน ฝังไหมครับผมฝัง attack ครับผม พลังยิงเหรอ มันเป็นพลังยิงอะครับเราควร ถอดจะไม่ต้องใช้เหรอโอ้ยมันไม่ถอดครับ โอ้คือใส่ก็ต้องคิดดีๆ ต้องคิดดีๆครับ โอเค defense ขอใส่เกราะสีฟ้าแล้วกันถอดชุดหน่อย โอเค แล้วก็ กำแพงกับดัก จริงมันให้ไว้ใส่อะไรผมไม่รู้อะผมมาใส่ชุดอะผมจะใส่ชุดอะนะครับใส่ชุดดีกว่า เอาติดไว้ก่อนถอดทีหลังได้ แล้วใส่หมวกครับ ถอดครับ วันนี้เราจะพูดคุยถึงเรื่องชุดนะครับผมยังอัปเดตอะไรกับเกมนี้ยังไม่ค่อยหมดนะครับบอกเลย มันเหมือนว่าเราอารมณ์เหมือนว่าเราว่างเราก็มาเล่นครับเราว่างเราก็มา cast นะครับ โอเค สุดยอดครับบอสโอเคน่าจะสู้ได้นิดนึงEXP อัพเพิ่มไม่ได้ โอเคครับนั้นเราก็มาลุยกันเลยโอ้ยเก็บของคุณ5เรียบร้อยได้ข้าวมา 4,000 ทำ quest guild ด้วยนะครับผมอย่าลืมทำ quest guild เด้อ โอเค quest guild ก็อีก5นาทีเขาน่ารอ quest ใหม่5นาที5ชั่วโมงเหรอ5ชั่วโมง quest อะไรวะ quest guild 5ชั่วโมง ผมออกกิลเหรอ สมาชิกกิลก็ยังอยู่โหตกใจครับ ไปครับลุยต่อ น่าจะไหวหรือเปล่าครั้งแล้วตายไปทั้ง2ตัววันนี้เราขอเอาฮีโร่ตัวใหม่เป็นของเรานะครับ รู้สึกว่าเราเจ็บหนักเจ็บหนักมากนะครับหูหนักหน่วงแล้วบวกกับที่ทหารเราตายพลัง defense attack เราลดลงไปเยอะมากพลังเขาเรียกว่าพลังโจมตีอะนะครับผมมันคือทหารยิ่งเยอะพลัง เราก็ยิ่งเยอะนะครับ โอเคคิวได้สบายเบื่อเก็บกล่องได้โบสโอเคท่านี้ไม่ต้องใช้ผมดันนี้ไม่ต้องใช้ท่า สบายอยู่ครับไป โอเค เรียบร้อย เฮ้ยจริงๆเราไม่ควรไปใช้ด่านนี้แต่แบบใช้เถอะ skill มันเต็มแล้วอะ โอเคธนูยิงแรงมากครับผมโคตรบอกเลยโอ้โห แรงแรงเรียบร้อยฮะเก็บฮิวไว้ใช้ครั้งหน้า ยามจำเป็นจริงๆ โอเค ยังไม่ตายใช่ไหม โอเคขอฮิวเลยแล้วกัน เสียว ผมเสียว ธนูยิงยิงตัวนี้ให้ตาย รีบเร็วเร็วเร็วโอ้โหเกือบอุ้ย Guardian Guardian โดนอะไร เดี๋ยว Guardian นายโดนอะไร โดนนินจานี่เหรอ เร็วเร็วเร็วแล้วตัว damage เราตายกันหมดแล้วครับ ธนูยังธนูยัง เธอยังเธอยังโอ้โหเรียบร้อยโดนไปอีกแล้ว damage ยิง ไปยิงผิดตัวแล้วบ้าเอ้ยยิงตัวนี้สิ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไปยิงผิดตัวครับ ใส่ได้แล้วเหรอ โอ้โห โอเคครับ ผมนี่พ่ายแพ้ครับ ฮีโร่ต้องเวล6ฮีโร่ต้องเวล4ฮีโร่ต้องเวล19ฮีโร่ต้องเวล18ไปฮะ มันก็สู้ไม่ไหวอะเหมือนด่านเมื่อกี้พลังเรา3,200เองอะ โอ้โห นี่ครับ นี่แช่แข็ง เรียบร้อย โอ้โหนิ่งเลยหมดการที่แบบ หมดการที่แบบเราจะพูดแบบเร็วๆ <laughs> หงอย บอกเลยโคตรหงอย อยากได้ฮีโร่ตัวใหม่ครับมันมีแต่ skill ตัวเก่าๆผมเลยแบบมันคงในอนาคตมันคงแบบไม่แบบหวือหวาที่แบบจะแบบสามารถสู้อะไรได้ขนาดนั้น ด่านสามสามผมเจอหัวหน้าละนะครับตอนนี้ โอ้โหโดนอีหยังวะ โอเค หิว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 อย่าเพิ่งเข้าไปกันดิหิว โอเคครับ หิวช่วยคุณได้ ตายไปหนึ่งได้ที่เล่นเวลามา3 นาที โอ้โหได้2 ดาวครับไม่เป็นไรครับ แต่มันไม่ได้ แหวนนะ คือที่เรามาหาผมเราต้องการหาพวกนี้เพิ่ม นะครับ ขอร้องละ เอามาให้ฉันเถอะ ใส่ตรงนี้ไม่ได้ครับผมโอเคได้นี่หว่าได้ดาบได้ขวานนั่นสุดยอด โอเคโหได้ของเยอะเลยได้โบนัสด้วย XP เพิ่ม ยัดฮีโร่ครับผม ยัดไปเลย26จริงแล้วควรอัพตัวเนี่ยผมไอตัว โอ้ EP หมด โอเคต่อไปเราก็ยัด เข้าไป26ครับ ยัดอะไรไม่ได้แล้วจริงๆใช่ไหม โอเค โอ้โหบอสนี้หนักหน่วง สวมใส่ครับรออีหยังละครับนี่26ครับ ไปฮะต้องไปสู้ครับ ไปทหาร ไปสู้ ไปสู้ครับ เรียบร้อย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  อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย นี่เจ็บเจ็บ เอาผมใช้ท่าผมบาย อัพครับผม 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 อัพครับ อัพครับ นี่ โอ้โห guardian เจอ guardian วัดไปซีวัดไปซี guardian โดนลุม โดนลุมแช่แข็ง guardian ใส่ท่าเรียบร้อยหนักหน่วงค่ะ เรียบร้อยแล้วหินศิลาจาฮึกเอ้ยศิลาจารึกครับ สุดยอดไปเบอร์3ดาว ได้ของดีก็อย่าว่าฉันเนาะ แต่มันได้ของมาใส่ปะวะไม่ได้วะ อ้าวลงไปเลยครับผม10ลงไปเลย9รอบ ขอให้ได้เจ้าอะไรนะไอ ได้แล้วได้ปะ ขอมันได้เถอะ ฉันอยากให้มันได้จังเลย โอเค28แล้วการเดียนผม ใส่ได้ไหม ใส่ยังไม่ได้ครับ โอ้โหเกือบกดแล้วเกือบกดแล้ว เหมือนเราต้องไปหาเองครับ ไม่ได้ครับผมใช้ไปหมดแล้ว โอเค ถือว่าไม่ได้เจ้านี่มา โอ้โห สุดจะเฟิร์ก สุดจะยากโอเคไหลลง พลังหมดครับ ใช้จนพลังหมด โอ้โหโอเค เรามีที่เติมพลังไหมเนี่ยเหรอหัวใจโอเคใช้ไป2,000นะผม เพื่อคลิป เราจะต้องบูครับ ไป ลุย อัปเกรดมาเพิ่มแล้วจริงๆตัวฮีโร่ตัวอื่นเราบางนะครับเดี๋ยวควรจะหาชุดที่มันใส่เดี๋ยวผมจะควรหาชุดที่มันใส่ครับผม จะไม่ให้มันเปาะอย่างนี้แล้วนะครับ คือเรามัวแต่แบบเอาไปใส่การเดียนไงไม่ได้เอาไปใส่ ไม่ได้เอาไปใส่ไอตัวอื่นเลยนะฮะเอาไปใส่แต่การเดียนไงมันก็เลยแบบดูแบบ ได้แค่การเดียนคนเดียว โอเคนี่ เราควรหาตัว skill หมู่เลยครับผมจริงๆแล้วนะฮะตัวนกก็เป็น skill หมู่นะครับตัวที่มันเป็นอัศวินนกอ่ะ นะครับนั่นแหละคือ skill หมู่ผมไม่ได้เอามาเพราะผมขี้เกียจมานั่งเวลใหม่เดี๋ยวผมขอเก็บแต้มอัพไอหลอดไออะไรนะเขาเรียกว่า ไอหลอด up level อ่ะที่ผมเคยไปปั๊มไอ guardian เมื่อกี้นะครับผมจะเอาเก็บไว้เยอะแล้วก็มาปั๊ม เดี๋ยวเอามาปั๊มเจ้าตัวนกทีเดียวเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วย อย่างแรกครับเราต้องฆ่าตัวนินจาให้ได้ครับ ตัวหลังเนี่ยเป็นตัวเวทเนี่ยตัวเราแพ้เวทเยอะมาก นินจาไม่ตายครับ ช่วยเพื่อนไม่ทันอีกแล้วครับ น้ำแข็งเราไปก่อนเซ ยังไงก็ได้ขอจัดตัวนินจาก่อนนินจาก่อนเนี่ยตัวเนี้ย จะไปยิงนู่นเนี่ยยิงนี่ เรียบร้อยครับแพ้อีกแล้วน่าจะแพ้เหมือนเดิมครับ แต่ก็ ลดระยะได้มาพอสมควรไปยิงนู่นอีกแล้ว ใครสั่งใครสอนเนี่ย เรียบร้อยตายหมดครับ แต่ก็เหลือมันตัวเดียวนะครับถือว่าพัฒนาได้มั้ง น่าจะนิดนึงเลยอะ จริงเราไปไม่ถึงครับใน part นี้โอ้เซ็ง เซ็งโคตรของโคตร double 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 โคตรโคตรอะไร คือเราไปไม่ถึงไงโอ้โห เราไปไม่ถึงครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมไปไม่ถึงจริงๆใน part นี้ เซ็งเลยอะ ไปไม่ถึง โอเค ใส่ของให้ฮีโร่หน่อยแล้วกัน22เหรอ23ครับต้องฮีโร่แค่23เดี๋ยวเราค่อยๆใส่มันแล้วกันครับ ใส่ไม่ได้สักตัวเลย โอ้โหเราใส่ได้ตัวพวกข้างล่างครับและพวกข้างล่างเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับคือเราไม่ได้ใช้พวกมันเอามาสู้อ่ะแล้วแบบ ไปใส่ให้มันก็แบบรู้สึกเปลืองของ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวเราจะมาเวลตัวนี้ครับผมจะมาเวลเจ้าตัวนกกัน เดี๋ยวรอเอาเขาไว้ในปาร์ตี้บ่อยๆก่อนนะครับโอเคงั้นจบ part ดีกว่านะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาจัดการเจ้าตัวนี้ผมเราจะเอาเจ้าตัวนี้เป็นพวกเราให้ได้นะครับผมโอเค ไว้เจอใหม่ part หน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องจากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ